วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาชมกับรถ7ที่นั่งที่เรียกได้ว่าคุ้มค่ามาก ๆ เลยค่ะ กับตัว Nissan X-Trail นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 2.5V Minor Change ค่ะ รถปี 2019 มาพร้อมกับสีแดงร้อนแรงคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับตัวกระจังด้านหน้าของเขาจะเป็นตัว V Motion ค่ะ ไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์คู่มาพร้อมกับไฟ Daylight LED แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้า ที่สำคัญเจ้าคันนี้มาพร้อมกับกล้องรอบคันหรือว่า 360 องศาค่ะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับตัวล้อที่ได้เป็นล้อแม็กสี two-tone ขนาด 18 นิ้วค่ะยางก็คือยังสามารถใช้งานขับขี่ได้อีกสักระยะหนึ่ง กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่จับประตู สามารถที่จะล็อกหรือว่าปลดล็อกตรงที่จับประตูได้เลยค่ะเอาล่ะเข้ามาดูกันต่อกับด้านในตัวรถค่ะ ด้านในจะเป็นโทนสีดำนะคะ สภาพยังดูใหม่ยังดูสวยอยู่เลยค่ะ คอนโซลด้านหน้าไม่มีตำหนิไม่มีรอยขีดข่วนหนักนะคะ เบาะที่ได้เนี่ยเป็นเบาะหนังทรงใหญ่นั่งสบายมากๆ และที่สำคัญได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยทรงตัดนะคะ รูปแบบ 3 ก้านตัวนี้เป็นตัว multifunction ปรับ volume ปรับโหมดเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัว Cruise Control ซึ่งเป็นตัวควบคุมความเร็วอัตโนมัติค่ะ ซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียนะคะ หน้าจอ touch screen แบบนี้เลยค่ะ มีแผนที่ให้พร้อมนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีกับตัวกล้องนะคะ 360 องศาด้วย ขยับลงมาค่ะ ตัวแอร์จะเป็นแบบ Dual Zone ค่ะ ด้านล่างก็จะมีช่องเสียบไฟ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะคะ เกียร์ออโต้ตัวนี้จะเป็น Electronic CVT นะคะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วมาพร้อมกับตัวเป่าลมเย็นค่ะ ช่วยในเรื่องของการเก็บรักษาอุณหภูมิ ตรงกลางก็จะเป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์ทั่วไป ตัวนี้จะได้แอร์แบ็กคู่หน้าแล้วก็ด้านข้างนะคะอ่ะให้ดูตัวกล้อง 360 องศาสักนิดหนึ่งนะคะ สามารถเลือกปรับมุมมองนะคะได้แบบนี้เลยค่ะ ขยับมาดูต่อนะคะกับโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะสำหรับด้านหลังนะคะต้องบอกก่อนว่านิสสันเนี่ยเขาขึ้นชื่อเป็นแบรนด์รถที่เรียกได้ว่าได้ความคุ้มค่าและได้พื้นที่ภายในตัวรถนะคะ ได้พื้นที่ใช้สอยต่างๆ เห็นไหมคะโซนห้องผู้โดยสารนี้นั่งสบายๆเลยค่ะ พื้นที่กว้างเลย มีแอร์โซนด้านหลังให้พร้อมนะคะ ตัวเบาะสภาพสวยงาม มีตัวยึดเบาะคาร์ซีทให้ด้วยตรงกลางเป็นที่วางแขนเป็นที่วางแก้วได้ หรือว่านำขึ้นแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเป็นที่นั่งได้อีกหนึ่งที่ค่ะ ตัวนี้ก็จะได้ในเรื่องของลำโพงนะคะ ทั้งหมด 6 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ ใหม่มากเพดานอะไรต่างๆ ดูสะอาดดูใหม่อยู่เลยค่ะทุกคนคะ ถ้าเป็นราคาป้ายแดงเนี่ยจะอยู่ที่ 1,460,000 บาท แต่วันนี้ใครสนใจรับรองว่าราคาตาแตกค่ะ มาดูกันต่อนะคะกับด้านหลังค่ะ ด้านหลังตัวสปอยเลอร์มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 กระจกระบบไล่ฟ้ามีที่ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็ด้านท้ายของเขาเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ บางทีถือของมาหนักๆเนาะก็สามารถที่จะแบบว่าใช้ปลายนิ้วสัมผัส ประตูด้านหลังก็จะเปิดให้เองโดยอัตโนมัติค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนค่ะ ก็จะได้เป็นรูปแบบ 7 ที่นั่งนะคะ แบบนี้เลย แต่กรณีที่ว่าถ้าไม่มีคนนั่งค่ะทุกคนคะเขาสามารถปรับฟังก์ชันการใช้งานได้หลากหลายจริง ๆ สามารถพับเบาะลงได้แบบนี้ค่ะ และแถวที่ 2 ก็สามารถพับเบาะลงได้เช่นเดียวกัน แบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่ง step ก็คือแบบนี้ค่ะ นี่มันก็จะเป็นระนาบเดียวกันนะคะ สามารถที่จะเอาไว้เป็นพื้นที่ในการวางของวางสัมภาระต่างๆ ได้เลย และนี่ค่ะเขามีการติดพรมมาเรียบร้อยแล้วบ่งบอกว่าเจ้าของเดิมที่ใช้งานเนี่ยเป็นคนที่รักรถแล้วก็ดูแลรักษารถดีเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นช่องเก็บของให้ด้วยนะ นี่เลยนะคะ สวยมากทุกคนค่ะ บอกไปแล้วป้ายแดง 1,460,000 บาทใครสนใจคันนี้กับรถปี 2019 นะคะ ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 699,000 บาท ฟังไม่ผิดนะคะ โอ้โห ราคาหายไปเยอะมากค่ะ จาก 1,460,000 เหลือ 699,000 บาท เฮ้ย เฮ้ย ถูกมากทุกคนค่ะ ราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะคะ รวมไปถึงเลือกการผ่อนได้ยาวนานสูงสุดถึง 84 เดือนเลย แล้วก็มีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานสูงสุดถึง 4 ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจนะคะ หรือว่าใครที่ติดปัญหาด้านใดนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของเครดิต ไม่มีเครดิต เครดิตอ่อน หรือว่าในเรื่องของอาชีพต่างๆ สามารถติดต่อมาพูดคุยได้กับหมายเลขโทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-777-7757 ค่ะ หรือว่านี่เลยค่ะ จะเป็นเพจรถมือสองเครดิตอ่อน by โตออโต้ค่ะ YouTube โตโต้คาร์ Channel ค่ะ ยังมีไลน์ TikTok Instagram เว็บไซต์หลากหลายช่องทางการติดต่อ แล้วก็ถ้าสะดวกแนะนำให้เข้ามาชมตัวรถจริงได้เลย เพราะว่าโตโต้คาร์ของเราเปิดให้บริการทุกวันค่ะ อยากให้คุณได้มาลองสัมผัสตัวรถจริงมาลองนั่งมาลองขับดูก่อนได้ รับรองว่าคันนี้คุ้มค่า คุ้มค่ามากๆทุกคนค่ะนะใครที่กำลังมองหากับรถ7ที่นั่ง ขับขี่คล่องตัวเป็นสไตล์แบบสปอร์ตได้ความหรูหราภายในกว้างนะคะ มีฟังก์ชันในเรื่องของการใช้งานปรับเปลี่ยนได้เนี่ย แล้วก็ที่สำคัญนะเป็นรถคัดสภาพด้วย นอกจากนี้ยังมีกับบริการหลังการขายนะคะ จากทางโตโต้คาร์ของเราที่เรียกได้ว่าไม่เป็น 2 รองใครนะคะ ใครสนใจอยากให้รีบมาจับจองเป็นเจ้าของเลย กับตัว Nissan X-Trail ค่ะ 2.5V Minor Change รถปี 2019 กับราคา 699,000 บาทค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ